ยังวะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมาป่าเดินทางนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์ PoiseHarleyDavidson นะครับ วันนี้จะเป็นคลิปการรีวิวรถนะครับผมมาดูกันว่าวันนี้เราจะรีวิวรถรุ่นไหนกันนะครับ มา แต่ก่อนที่เราจะไปรีวิวรถนะครับ เรามาทำความรู้จักกับพี่ๆเซลล์อยู่ที่ Poise ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมเซลล์ภูมินะครับพลอยฮาร์เลย์ขอนแก่นครับ
เซลปาร์คครับ
ครับ
Poise Harley ขอนแก่นเหมือนกันครับผม
โอเคครับ แล้ววันนี้เราจะรีวิวรถรุ่นอะไรครับพี่
นั่นสิครับ
เอา
Low Rider ST ครับผม
มันเป็นงาน
ฟังอยู่ยืนฟังอยู่เมื่อกี้
เยี่ยมครับ เยี่ยมครับทุกคน
คนรับปี๊บยังไม่รู้เรื่อง
<laughs> และวันนี้เราก็จะรีวิวรถรุ่น OST เนาะซึ่งเป็นรถรุ่นที่หลาย ๆ คนชอบนะครับผม
มากเลย
เป็นที่นิยมใน
ส่วนตัวเซลล์ก็ไม่ชอบด้วยครับ
ไม่
ตลาดมากนะครับ แล้วพี่ภูมิชอบไหมฮะ
มันเล็กไปมันเล็กไปมันเล็กไปสำหรับพี่
พี่ต้องรุ่นรถรุ่นไหนพี่
ก็ ทัวริงอะครับ
พี่ต้องรถ10 ล้อนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าการรีวิวจะเป็นยังไงครับ ไป โอเคครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับรถ Low ST แล้วนะครับผม รถ Low ST รุ่นนี้เป็นรถปีไหนครับพี่
อันนี้เป็นปีปัจจุบันครับ 2024 เลย
ปีปัจจุบัน 2024 นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสีเทาแบบไหนครับพี่
เป็นเทา Brilliant Grey ครับ เป็นเทาปี 24 เลย เป็นปีปัจจุบันเลย
แล้วรถรุ่นนี้เนี่ยเขาเรียกว่ารถสไตล์อะไรครับ
ถ้าของเราตัวนี้จะเป็น Softail ครับ หรือทางการเขาจะเรียกว่า
Softail
Cruiser
Cruiser
ใช่ครับ เป็นทางการมาแล้วเรียบร้อย
เหมือน cruiser เนี่ยเหมือนคุยปลดนะ
<laughs>
ถ่ายพี่จะเหนื่อยหน่อยนะ
รุ่นนี้เนี่ยความจุถังอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่
หมายถึง น้ำมันเนาะ
ใช่ใช่
ตัวนี้อยู่ 18.9 ลิตรครับ
18.9 นี้วิ่งได้กี่กิโลครับ
โอ้300 กว่านะ
300 กว่า
300 กว่า
แสดงว่าก็ไม่ต้องแวะปั๊มบ่อยเหมือนรุ่นเล็กของผมเนาะ
ยาวๆได้ ใช่ใช่ใช่
ไปจอง
เอา ไปปิดคลิปไป
<laughs> และขนาดของล้ออยู่ที่เท่าไหร่ครับ ล้อและยาง
ขอบหน้านะครับจะเป็น 110/90 นะครับ ขอบ 19 ครับ ข้างหลังนะครับ ข้างหลังจะเป็น
180
180/70 ขอบ 16
ใช่ไหม
16 16
ทำไมดู
16
เซ
<laughs>
ลดูไม่มั่นใจ
ครับนี่คือการสัมภาษณ์แบบเรียวๆนะครับ
16 16 16 16 ครับ
ถ้าทุกคนจะมาซื้อฮาร์เลย์นะครับ ก็นี่แหละครับเซลล์อยู่ที่นี่นะ
เหมือน เหมือนคลิป one day trip ที่แก๊กมา
อ่า อ่า
ที่คุยกับพี่ ก็อย่างนี้แหละ ก็ก้มๆดูเลยรถปีอะไรวะอ๋อ
<laughs>
ใช่ครับ detail ของเราจะอัปเดตทุกวันครับเป็น real time
ใช่
ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่จริง
เรา
ๆ คือลืม
รถคันนี้ได้ข่าวว่าขี่ออกทริปมาหลายที่แล้วเพราะว่าเป็นรถ demo เนาะ
ครับผม
ไปที่ไหนมาบ้างครับพี่ปั๊ก
ถ้าต้องออกทริปต้องถามคนนี้เลย
ที่แรกที่ไปมาก็จะมี Demo on Tour ครับสารคามนะครับร้อยเอ็ดแล้วก็อุบลไม่ใช่อุบลสิบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์สาม
ทำอะไรกัน
แล้วก็จะมีไปหนองคายครับหนองคายคันนี้ก็ไปไม่หนองคายไม่ได้ไปคันไม่หนองคายไม่ได้ไปคันนี้ คุณ <laughs> หนองคายผมขับ
ยังวะ ยังวะ
Fat Bob <laughs> ฟิล์มขับ Street Bob
คันนี้ไม่ได้เอาไป
คันนี้ไม่ได้เอาไป
ที่ผมไม่ได้ขับคันนี้เพราะว่าจริงๆอ่ะเพื่อนๆจองหมด มันไม่เหมาะกับสรีระเรา
อ่า
เราเป็นคนสูง แล้วมันเป็น mid control อย่างเงี้ยเวลาพี่นั่งเรานั่งให้ดูก็ได้ เนี่ย
ขามันจะงอๆหน่อย
ผม 185นะครับ เนี่ย เวลานั่ง มันอยู่อย่างนี้
มันเป็นทรง easy ด้วยครับ คำว่าทรง easy rider ก็คือขับ ขายกๆอย่างนี้หน่อย
ขายก
ใช่
ศอกหนีบๆหน่อย
จริงๆเนี่ย Low Rider ST เนี่ยเป็นรถ ที่เซลล์ทุกคนใฝ่ฝันจะได้เป็นรถ demo ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้เลยเพราะว่า เป็นรถที่ยอดขายดีมากแล้วก็
รถเข้ามาน้อยมาก
เข้ามาน้อยคือเข้ามาแล้วหมดเลยเข้ามาแล้วหมดเลยนะ
ใช่
ใช่แล้วก็ ปีนี้ก็มีโอกาสได้ขับเป็น demo ทุกคนก็เลยจองกันตื่นเต้นกันจองกันว่าเฮ้ย ขอขับหน่อยขอขับหน่อยอะไรเงี้ยแล้วแต่ละทริปก็จะแยกกันไปว่าเออทริปที่แล้วใครขับทริปที่แล้วใครขับ
ใช่
ใช่ครับ
ยกเว้นเซลล์ภูมินะครับ ไม่มีสิทธิ์นะครับรถเล็ก
<laughs> เซลล์จะไม่ค่อย
นะครับ
ขับครับ
สังเกตถ้าเห็นผมบ่อยๆ ก็แพนอเมริกา
ไม่ใช่หรอกมันไม่มีเบาะซ้อนไงคุณเลยไม่ใช้
ใช่เพราะว่าเอาเมียไปด้วยครับทริปล่าสุดไงเกาะช้าง
อ่า
คันนี้พี่กิต
ใช่
ขี่ไป ถ้าใครเห็นในคลิปของพอยต์นะครับ จะเห็นว่าพี่กิต ไปหลงทางมา
ไม่ใช่แกเยี่ยมไปเยี่ยมศูนย์ใหม่
อ๋อ แวะไปดูศูนย์พอยต์โคราช เนี่ยประชาสัมพันธ์ต่อเลยพอยต์โคราชจะเปิดแล้วนะครับ
อ๋อ เยี่ยมครับ
รอติดตามได้ครับ
ส่วน detail รถนะครับ detail รถคันนี้ก็จะเป็นเครื่อง117เหมือนเดิมนะครับกลับเข้าเรื่องก่อน
เอากลับเข้าเรื่องแล้วเหรอ
สาระสาระ
งงปักหมุดไม่ทัน
สาระ สาระแล้วเฮ้ทุกคนเฮ้โอเค
<laughs> นะ <laughs> เป็นสีเริ่มต้นของปี 24 นะครับแทนสีดำก็คือสี Brilliant Grey นะครับสีเทาสีนี้เครื่อง 117 เหมือนเดิม
อ๋อ ทุกปีรถฮาร์เลย์จะเริ่มที่สีดำ
ใช่
ถูกไหมแต่ว่าปีเนี้ย2024 แต่ว่าจะเป็น Softail
Softail จะเริ่มสีเทา
Softail จะเริ่มที่สีเทาเปลี่ยน feel กันนิดนึง
เป็นเทานี้แล้ว
เทาแต่ดำยังมีอยู่นะดำยังมีอยู่ทุกรุ่น แต่ว่าต้องเพิ่มตังค์เครื่อง117นี่กี่ซีซีครับคุณปัด
1,923 ซีซีครับ
1,923 ซีซี
ใช่ครับ
speed แบบ top speed อยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่พี่
ถ้าส่วนตัวผมเคยขับนะฮะเคยใช้ออกทริป Demo on Tour หรือว่าทางไกลมาเนี่ย ก็จะใช้ประมาณ160 แล้วก็พอ
อ๋อ
<laughs> 160
แต่จริงๆจริงๆรถมันไปได้ถึง180แต่ว่าทีเนี้ยกล่องเดิมของรถฮาร์เลย์มันจะตัดรอบที่180
อ๋อ
ครับเต็ม max มันก็เลย180ตัด
ใช่ครับ
แต่ว่าอย่าดีกว่าเราเน้นขับขี่ปลอดภัย
ใช่ ถามว่ายืนพื้นสบายไหม160สบายครับ นิ่ง ๆ เลยนะ
ไม่สั่นเลยใช่ไหมครับ
ไม่สั่นครับ แต่ใจสั่น
แต่ใจสั่นนะ
ใจสั่นเพราะมันเสียวเนาะ
กลัว
ถนน
โอ้
บ้านเราก็อย่างว่าครับ แล้วก็ค่อนข้างอันตรายเรื่องมอไซค์รถเล็กอะไรเงี้ยสัตว์ด้วยใช่
หมาด้วยเนาะ
หมาวัวควายนก
ครับ
บ๊ายบาย
หนู
สวยมากเลยครับคันนี้
<laughs> เมื่อกี้รถรุ่นอะไรพี่
ตัวนี้จะเป็น All New Street Glide นะครับ 2024 สีดำ
อ่า
รถที่เซลล์ฮาร์เลย์ทุกคนชอบ
อันนั้นคือรถ demo ไหมครับ
มารถใหม่ครับรถใหม่
อ๋อเหรอ
อันนี้service ทำการ PDI ครับ
<laughs> อ๋อ
ก็คือเช็ครถใหม่ให้พร้อม
เช็ครถก่อน
สำหรับการขาย
อืม
เมื่อกี้พูดถึงเครื่องยนต์ไปแล้วพูดถึงถังน้ำมันไปแล้วพูดถึงการขับขี่ไปแล้วเนาะ เรามาดูกันว่า จุดเด่นของรุ่นนี้มีอะไรบ้าง
อ่า
เอาที่แน่ๆเลยก็คือปกติรถ Softail จะไม่มีหน้ากาก
ครับ
ไม่มีกระเป๋าแต่รุ่นเนี้ยมีทั้งหน้ากากและกระเป๋ามาให้
มีล้อไหมพี่
ล้อมีทุกคันอยู่แล้ว มี2ล้อด้วย
โอเคโอเคมีล้อนะครับทุกคนซื้อมอเตอร์ไซค์มีล้อ
เนี่ยพอกูจะจริงจังมันก็ดึงกูออกกันแล้วแบงค์
อ่ะต่อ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 
โอเคสำหรับก็มีโม่งมาให้ซึ่งไม่ได้เล็กนะใหญ่นะตัวนี้ตัดลมได้ดีเลยสำหรับ
อืม
ผู้ขับขี่ที่ใช้มาตรฐานเนาะ
อ่า
นั่งลมก็ผ่านหัว ที่สำคัญเลยโม่งตัวนี้ แจ๋วสุดก็คืออะไรมันใส่ลำโพงได้
อืมอ๋ออันนี้มีลำโพงมาด้วย
ใส่ลำโพงได้
ใส่ลำโพงได้
โม่งตัดลมแบบนี้ถ้าเกิดคนอกหักมานี่ตัดใจได้ไหมฮะ
ล็อก
คันนี้ยูเทิร์นง่ายนะครับ
เอ่อ
ใช่ คันนี้ขับรถขับกับเลี้ยวยูเทิร์นเลี้ยวเป็นรถที่เลี้ยวยูเทิร์นง่ายมากเลย
ไม่เล่นด้วยเลยเหรอ
ค่อนข้างคล่องตัว
ใช่ใช่ครับ
พับรถพลิกรถได้
อ่ะ
ใช่
โอเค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 ครับทุกคนโอเคเยี่ยมครับ
ง่าย โอเค แล้วก็ กระเป๋าสัมภาระ
อ่า
ไม่เล็กนะครับ ดูไซส์ได้
หมายถึงว่าพี่ภูมิไม่เล็กนะครับ
ไม่ใช่ กระเป๋ารถ
อ๋อ
ก็ถือว่าใส่ของได้พอสมควรเลย
โอ้ อันนี้เขาเรียกว่าขนาดกี่ลิตรครับพี่ มันมีบอกไหม
มันมีใน
อ่า
spec sheet แต่มันไม่บอกเป็นลิตร
อันนี้เขาบอกว่าห้ามใส่เกิน 6.8 กิโล
6.8 กิโล
กิโลกิโลเมตร
เรา
กิโลกรัม
กิโลกรัม
อ๋อโอเค <laughs> มีคนเล่นได้อยู่
เอ้ย เนี่ยถ้างี้ก็ขับไปไม่ได้ไกลแล้วเด ใช่ไหม
อืม
พอ 6.8 กิโลเนี่ยเราก็ต้องถอดออก
อ๋อใช้ได้แค่นั้นห้ามเกิน
เขาบอกใช่เขาบอกว่าใส่ได้ไม่เกิน 6.8 กิโลเมตร
6
เนี่ยพอจะสาระก็เป็นกันอย่างเงี้ย
ไม่ดีแล้วดีแล้ว
โอเคครับ
ไม่ถือว่าวันนี้นะ คลิปช่องแบงค์นะเปลี่ยน
อืม
feel เลยนะ
อ่า
เปลี่ยน feel เลยนะจาก feel แบบ
อ่าอ่า
เนิบเนิบไหล
เนิบๆหล่อๆชิวๆไป
ถ้าจะมี
เป็นคลิปตลกไปแล้วตอนนี้
ถ้าจะมีใครติชมหรือว่าอะไรพวกนี้ก็เซลล์รับไว้สองคนนะฮะ
ใช่ตอนนี้ที่รีวิวอยู่สองคนเนี่ยเป็นเซลล์ฮาร์เลย์นะครับ ไม่ได้แก๊งโอฮาน่านะครับ
ๆคือดอก
อันนี้ อันนี้ปกป้องโอฮาน่านะครับ
โอ้โห ยังไม่ขนาดนั้นมั้ง
เอาเหรอยังครับยัง
แกก็พูดไป
ได้ข่าวว่าจะเข้าฟิตเนสเหรอครับ
เนี่ยเขาคุยกับเจ้าของช่องอยู่ เขาบอกคิดค่า train ผมเดือนละ300
อ๋อ
โอ้โหสุดยอด
เอา cardio
ใจดีมาก
เอา cardio สักเดือนหนึ่งนะฮะ
เพราะเดือนหนึ่งกูก็ไปทีเดียวแหละ <laughs> อ่ะกลับมาที่เรื่องรถ
เมื่อกี้ถึง fairing หน้าแล้วครับ
ถึง fairing หน้าที่มีลำโพงนะครับ support ลำโพงกระเป๋าหลังที่ใส่สัมภาระ สำหรับเดินทางได้
เบาะนุ่มไหมเบาะ
เบาะ กระชับกำลังดี
กำลังดีเนาะไม่ได้
ถ้าจะบอกว่านุ่มไหมมันก็ไม่ได้ถึงกับนุ่มมาก แต่ว่า
อ่า
เบาะนุ่มมากเนี่ยขับรถมันเจ็บตูดนะ เอาจริงเพราะมันกระแทก
อืม
แต่ว่าถ้าแบบให้ตัวได้ประมาณนึงเนี่ยกำลังดี อันนี้ถือว่าดี support ได้ดี
แต่ช่องที่ตัดตรงนี้นี่ก็คือแบบเอาไว้รับเวลาเราขึ้นแบบ top speed หรือแบบขับเร็วเนาะมันก็ดากก็จะไม่ไหลไปข้างหลัง
ใช่ครับ ต้อง ใช่ครับ อันนี้เอาไว้ดันดากไว้ครับ
ดันดากเนาะโอเค
หรือถ้าใครแบบมันมี trick นะ ถ้าใครแบบ โอเคแต่ตัวเล็กหน่อย
อ่า
สามารถเอากระเป๋าคาดเอวอะ
อ่า
แล้วเอามาไว้ข้างหลัง
อ่า
เอามาดันกันนี้ไว้
อ๋อ
แล้วมันจะขับสบายขึ้น
<laughs>
มันจะไม่ยืดมันจะไม่ยืด
อ๋อ ลองหลังล่าง
ภาษาไทยพูดว่าอะไรวะมันจะไม่ยืด
ก็ไม่โน้มอ่ะ
เออมันจะไม่โน้มเยอะ
มันจะไม่ยืด
มันจะไม่ยื้อไม่ยื้อเยอะ
มัน ไม่ต้องยืดแขนหลาย
อ๋อ
เดี๋ยว
อ๋อ
ประมาณนั้นครับใส่
งงงตัวเองไปหมด
งงไหม
ฝากแบงค์ใส่ซับไทยให้ด้วยนะครับ
<laughs>
เอาจริงที่คุยกับแบงค์คือคลิปนี้ สัก15 นาทีนะ
อ่า
กูว่าตอนนี้เป็นชั่วโมงนะ
เรายืนตากแดดกันมานานแล้วนะฮะ
ในคลิปช่องแบงค์ก็ชั่วโมงชั่วโมงแล้วก็เอาชั่วโมงทุกอันไปเลยแล้วกัน
อันนั้นเดินทางแล้วขับทางไกลไงมันก็เลยยาว
รีวิวรถคันเดียวก็ชั่วโมงไปเลย ไม่รีวิวรถชั่วโมงเต็มเต็มๆจุใจ
โอเคไม่เดี๋ยวเราหยุดเถียงกันก่อน
เจ้าของช่องอยู่นี่
แล้วตรงแฮนด์ตรงนี้เนี่ยมันถูกยกขึ้นมากี่นิ้วพี่
ครับผม
4 นิ้ว
ยกขึ้นมา4 นิ้วใช่ไหมครับ อันนี้เป็น pull back ด้วยเนาะใช่ไหมเอ่ย
เป็นตุ๊กตา
เป็น full back ครับ
ฟูแบ็คครับ
เป็น pull back ด้วยนะครับ
อ่า
รวมถึงตัว
โช้คหน้าโช้คหน้าโช้คหน้า
แฮนด์ด้วยเออโช้คหน้าพิเศษตัวนี้
โช้คหน้า
มันเป็นยังไง
เพราะว่ามันคือรุ่น Low Rider ST ST เนี่ยย่อมาจาก Sport Touring
อ๋อ
มันมีความเป็นสปอร์ตด้วย แล้วมันก็มีความเป็น touring ด้วย เพราะฉะนั้นโช้คหน้าที่ให้มาก็เป็น
อืม
Upside Down
อ๋ออัพ
เป็นโช้คหัวกลับ
เป็นความรู้สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าโช้ค upside down คืออะไร
ครับ เชิญครับ
จริงๆจริงๆผมก็ไม่รู้นะครับ
โช้ค upside down คือโช้คที่กลับด้านขึ้นมานะครับ
อ่า
แล้วก็มันจะเป็น เขาเรียกอะไร มันจะเป็นการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ของการซับ
ซับแรง
เอาง่ายว่าโช้คถ้าโช้คปกติเนี่ยกระบอกน้ำมันมันจะอยู่ข้างล่าง
เด้งเด้งขึ้นบน
แล้วโช้คจะเด้งขึ้นบน
อ่า
แต่ว่า upside down เนี่ยจะกลับด้านกระบอกน้ำมันจะอยู่ข้างบน
อ๋อ เพื่อ
มันก็เลยทำให้การซับแรงอ่ะ มันก็คือแกนโช้คตรงกลางอ่ะมันจะเลื่อนขึ้น
ใช่
อื
โดยที่กระบอกโช้คยังอยู่กับที่
ม
ง่ายๆเลยก็คือซับล่างซับบน
อ๋อ อ่า
ภายในเวลาเดียวกัน
มันก็จะเหมือนกับว่ามันก็จะซับแรงได้ดีขึ้นอะไร
อืม
upside down ก็จะนิยมในรถสปอร์ตทั้งหลาย
อ่า
ส่วนใหญ่จะเป็นสเปคที่เขาขายเลยนะว่าโอ้รุ่นนี้ให้ upside down อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อครับ
แต่ฮาร์เลย์ก็จะมีมาให้เหมือนกัน
อืม
แต่ไม่ใช่ทุกรุ่นนะ
ครับ
อย่าง touring ก็ไม่ upside down นะ touring ก็ต้องไป CVO นะถึงจะได้ upside down
เอาเหรอ อ๋อ
แต่นี่ Low ST ให้มาด้วย
แล้วคันนี้คือมีกันชนมาให้เอ้ยกันล้มมาให้ด้วยใช่ไหม
กันล้มเนี่ยนี้ใส่เพิ่มครับเป็นของแต่ง
อ๋อเป็นของแต่งของคันนี้เท่านั้นด้วย
ใช่ ของ Harley Davidson ของแท้
อ่า
อันนี้เป็นจริงๆไม่ได้เฉพาะรุ่นขนาดนั้นเพราะว่าเป็น Softail ใส่ได้ในรถ
อืม
Softail
อ่าครับ
แทบทุกรุ่นโอเคคิ้วหน้าที่ติดรถมาก็อันนี้ standard เลยนะไม่ใช่ของแต่งนะครับก็คือให้มาสูงแบบนี้เลย
อืมอันนี้สูงประมาณกี่นิ้วพอจะรู้ไหมครับ
อันนี้10 นิ้ว12นิ้วประมาณนี้
จริง จริงเหรอจริงเหรอ
ประมาณ
จริงเปล่า
อย่าจี้สิ
9 นิ้วบอกเข้าไป
9 นิ้วครับนิ้วหนึ่งขาด
แล้วพี่ภูมิกี่นิ้วเนี่ย กี่นิ้ว
9 นิ้ว
ระบบเบรกคืออะไรเป็นยังไง
เบรกเป็น ABS ครับหน้าหลัง
อ่า
ด้วย ดิสเบรกคู่หน้า
อ่า
ข้างหน้าให้มาเป็นคู่นะฮาร์เลย์ส่วนใหญ่ให้มาข้างเดียว
เอาเหรอ
ไม่ Softail
อ๋อเหรอ
หลายๆรุ่นจะเป็นข้างเดียวแต่เนี่ยให้มาดิสหน้าคู่
อ๋อดิดหน้าคู่
ข้างหลังเดี่ยวแต่ว่าสังเกตว่า จานเบรกหลังของฮาร์เลย์จะใหญ่กว่าชาวบ้านชาวช่องเขา
อืมนี่นะครับทุกคน
อันนี้ไม่ได้บัฟแบรนด์ไหนนะครับแต่ว่าของเราใหญ่กว่า
อ๋อใหญ่จริงไหมฮะ
จานเบรกครับจานเบรก
อ่าอันนี้คือ
อันนี้ก็จะเอาให้ได้เลย
เบรกเบรก เบรกหน้าคู่เนาะ
ใช่ครับ
คาลิปเปอร์คู่สี่ปั๊ม
อยู่แน่นอน
อืม โอ้สวย
โอ้จริงๆอยู่แค่ข้างเดียวแล้ว
อ๋ออันนี้ก็คือหนึ่งข้าง
ครับผม
เผื่อคนไม่รู้เนาะอันนี้ก็คืออีกหนึ่งข้างนะครับทุกคน
ใช่แล้วถูกต้องถูกต้อง
อยู่ตรงนี้อ่า แล้วคันนี้เนี่ยตอนนี้เป็นรถ demo อยู่เนาะ
ใช่ครับ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เอาราคาขายก่อน
ราคาเต็มนะครับ ราคาเต็ม1,260,000ครับ
อ่า ราคาเต็มอยู่ที่หนึ่งล้าน
1,260,000
1,260,000
แต่คันนี้เราตัดขายแล้ว
ใช่แล้วครับ
เราพร้
ตอนนี้พร้อมขายนะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้
อมขาย
อ่าติดต่อ
ราคาขาย demo
อ่า
หลังไมค์แล้วกัน
อ่าหลังไมค์แต่ว่าพิเศษแน่นอนนะครับ
นี่เซลไม่ได้พูดนะครับ
<laughs> พิเศษแน่นอนนะครับ
มีอะไรบ้างในรถดูเอาเด้อ
อ่า บอกว่าติดต่อจากช่องหมาป่าเดินทางนะครับคุณก็จะได้ราคาปกตินั่นแหละครับ
ครับ
ใช่
<laughs> พร้อมถอดของแต่ง
ถูกครับ
เร็วๆนะครับ เจ้าของช่องจะเอาก่อน
<laughs> ใจเย็น
ใช่เจ้าของช่องจัดว่า รีวิวไปใจสั่นไป
รีวิวใจสั่น อ๋อ ชื่อคลิปนี่ไงครับ รีวิวใจสั่นเฮ้ย
รีวิวเจสัน จริงๆชอบเพราะสีเทานะครับ แล้วก็แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองรีวิวดูเนาะว่าในสรีระของคนเนี่ย แต่ละคนที่มันไม่เหมือนกันอย่างเช่น พี่ภูมิสูงร้อยเท่าไหร่นะ
185 ครับ
185เนาะเวลาขึ้นคร่อมรถคันนี้และขับขี่รถคันนี้จะเป็นยังไง แล้วก็พี่ปั๊กสูงเท่าไหร่ฮะ
ผมสูง174ครับ
174นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าถ้าพี่ปั๊กและพี่ภูมิขึ้นขี่รถแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามารอดูกันครับ
Time got me at odds, though I got words I can't explain it. The plain life's getting hard, steady paying bills and got three jobs. I know where I am, but I just can't place it. Prison to the bone beyond belief. Work two shifts and I still can't sleep. Got too much pride to be off my feet. Man, it feels good to get relief. Maybe next week I'll sell my soul. Not much use when you're all alone. Giving my love, but I can't take all. Life in the end, man, just feels cold. Who cares, babe, they're all the same. No, it hasn't changed a thought, and I can't imagine how they're living. Do you do this for the fame? No, the money ain't enough, and the things you get, they're always going. You can't understand what I'm going through. You can't understand what I'm going through. Trying to keep up with track, clip my wings when my mind got trapped. Falling behind, but I can't look back. Still looking side for the things I lack. But I can tap my face and bleed. Bullet to the chest just to get the reach. Steady popping pills and I end like P. Busy talking shit, but I can't get beat, yeah. Who cares, babe, they're all the same. No, it hasn't changed a thought, and I can't imagine how they're living. Do you do this for the fame? No, the money ain't enough, and the things you get, they're always going. You can't understand what I'm going through. You can't understand what I'm going through. You can't understand what I'm going through. You can't understand what I'm going through.
Keep away from his little ass.
They're gonna hurt him.
That's gonna hurt.
To the Fairfax District, hundreds of people taking over Melrose Avenue tonight, shutting it down so they can hold a memorial service for a rapper shot dead just yesterday.
Tucson police say 21-year-old was found dead on his tour bus before a show at The Rock in central Tucson last night. Authorities say Lil Peep could have possibly overdosed.
Reporting on street shit. The street shit will escalate to a point where you're not going to report on it.
Who cares, babe, they're all the same. No, it hasn't changed a thought, and I can't imagine how they're living. Do you do this for the fame? No, the money ain't enough, and the things you get, they're always going. Who cares, babe, they're all the same. Who cares, babe, they're all the same. Time got me at odds. Oh, I got words I can't explain it. Play life's getting hard. Steady paying bills and got three jobs. I know where I am, but I just can't place it. Listen to the bone beyond belief. Work two shifts and I still can't sleep. Got too much pride to be off my feet. Man, it feels good to get relief. Maybe next week I'll sell my soul. Not much use when you're all alone.
จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรถ Harley Davidson รุ่น Low ST นะครับผมบอกได้เลยว่าได้ความรู้ไปเต็มๆเลยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปั๊กและพี่ภูมิมากๆเลยนะครับ ที่ได้ทั้งสาระและความบันเทิงนะฮะ
น่าจะอย่างหลัง
อย่างหลังน่าจะเยอะ
ที่สำคัญเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่นะครับ PoiseHarleyDavidsonOfKhonkaen นะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์ผมนะครับ ในการถ่ายทำคลิปทุกคลิปที่ผ่านมานะครับต้องขอขอบคุณสถานที่นี้มากเลยนะครับผม
เป็นทางการมาก
PoiseHarleyDavidson of Khonkaen ครับ
เย
ครับ ดูให้ครบจบที่พ้อยนะครับ
ครับอย่าลืมครับ สัมผัสแห่งอนาคตครับผม
<laughs> สโลแกนใหม่
สำหรับใครนะครับที่มีความสนใจอยากจะให้รีวิวรถรุ่นไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมเพราะว่าอยู่ที่นี่รถครบมากๆเลยนะครับผมฝากช่องทางการติดตาม
ครับผม
PoiseHarleyDavidsonOfKhonkaen ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok นะครับผมแล้วก็มี
IG ด้วย
IG ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะ แล้วเจอกันครับ
สวัสดีครับ
บอกด้วยนะครับว่าอยากได้รีวิวแบบจริงจังหรือเอาแบบนี้ ถ้าชอบแบบนี้ผมจัดให้ได้อีกเยอะๆ แต่ถ้าจริงจังเดี๋ยวผมหาคนใหม่มาทำให้
ครับ
And the things you get, they're always going. You can't understand where I'm going.